าร้อยถ้วยเลยบอก
พรไพลาสบายดีค่
ไว้
สวัสดีค่
ะ
สิบแรงตัว
ะ
ไอดีไลน์แอนไลน์ได้นะคะศูนย์หก
ป้าต้องไปซื้อถ้วยเพิ่มหรือเปล่า
สามหนึ่งสี่หนึ่งเก้าห้านะคะ
ว่าเดี๋ยวเราแวะแมคโครที่ที่อุดรก็ได้เราไปเราแวะแมคโครเพิ่มก็ได้แต่ว่าป้าซื้อมาก่อนแล้วก็สี่ร้อยถ้วย แล้วก็เส้นเราจะซื้อเผื่อแล้วอ่ะอ่าห้าห้าถ้วยเราซื้อเผื่อไว้เผื่อลวกฉุกเฉิน
ซื้อถ้วยเพิ่มซื้อเส้นเพิ่ม
โปรอะไรเนาะเอาสันวะโปรอะไรเนาะเอาโปรคู่ค่ะโกโก้หนึ่งกล่องคอลลาเจนหนึ่งกล่องหกร้อยจ้ะนะคะโกโก้หนึ่งกล่องคอลลาเจนหนึ่งกล่องหกร้อยค่ะทุกคน
ส่งฟรีใช่ไหมคะ
ส่งฟรีทั่วประเทศจ้านะคะ
ส่งฟรีทั่วประเทศโอ้โ
อ่าค่า
โอเคค่ะ
ห
ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ
ทั้งลดทั้งเพิ่มแถมนะคะพี่
โอนได้ปลายทางได้นะจ๊ะส่วนต่างประเทศถ้าสั่งก็จะคิดตามน้ำหนักของตัวสินค้าที่สั่งไปนะคะทุกคน ดื่มตอนเช้าๆนะคะอร่อยๆนะคะ
โรสวัสดีค่ะ
โกโก้โกโก้ถ้าใครถ้าใครแบบว่าเอ่อชอบมีรสชาตินิดนึงก็อาจจะเพิ่มนม
โอ้ ขอบพระคุณค่ะพี่โร
อาจจะเพิ่ม เพิ่มนมจืดเข้าไปก็ได้นมจืดแล้วแต่ความชอบนะคะทุกคนเวลาชง
โอ้ยเหี่ยวมันควายมึงเลย
เอ
ใส่นมเข้าไปก็ได้
ป้าจิของช่องจิโกได้อีกหนึ่งโปรค่ะ
โอ้
จ้าจ้าโอเคค่ะ
โอ้
ย
เอาสั่งที่แอดมินได้เลยค่ะทุกคน
ได้แล้วจิโกได้แล้วนะ
นะคะ ไลฟ์ยาวๆวันนี้ผู้ชายไม่ที่ไปขัดป้า
โอ้ ของเรายังไม่ได้เลย
อย่ายอมแพ้นะ
โอ้สัตว์
รอบนี้นะ อย่ายอมแพ้นะ
อย่ายอมแพ้นะอย่ายอมแพ้นะ
ค่ะพี่เดีย
เอฟ ซี
อ่า
ทีเอ็มวายสวัสดีจ้าสวัสดี
มาดามมาจัดห้องหรือยัง
ฮะ
จ้า
จัดห้องหรือยัง
จัดแล้วค่ะป้า
ได้
ทีนี้จะเข้าไปดูใหม่นะ
นะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
ไม่ต้องเข้าไปดูก็ได้ค่ะจัด
ต้องเข้าไป
ขอบคุณ
แล้ว
ดูแล้วค่ะไม่งั้นก็
ค่ะบอกเลยว่า
ไลฟ์สดเรื่อยๆนะ
จะถ่ายคลิปลงอีก
กาแฟทีพีหอมมาก
คะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ถ้าชอบถ่ายคลิปลงเดี๋ยวก็จะไปดูก็ถ่ายคลิปลง
พี่สุวรรณาสวัสดีค่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวชอบถ่ายคลิปวันนี้นะนี่ลำบากลำบนเดี๋ยวจะโดน
ใครที่เป็นคอกาแฟห้ามพลาด
อ่าไม่ได้
เข้าไปดู
นะคะต้องลองเพราะ
ห้องหนูมาเด้
ถึงที่
ว่า
อ
เลย
มันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะก็คือมีกลิ่นหอมนะคะตั้งแต่เปิดซองชงเลยค่ะ
อ่า จัดโปร ครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่งเลยค่ะมาสั่งมาเดือนนี้ยังไม่มีค่ะเดี๋ยว
มือนี้บ่ได้ไปกกอกไม่ได้ไปค่ะ กกอกวันนี้พี่ที่นามีกิจกรรมนะคะ
อ่าเราดูเสาร์หน้าก่อนแล้วกันค่ะคุณอภัยวันนะคะตอนนี้เรามี
ให้จิโกะทักหาพี่นะได้ค่ะพี่โรสขอบคุณค่ะได้ค่ะ
ถ้าดูง่ายก็คือจะมีครีมสองเซรั่มสองอยู่ครีมสองกระปุกหนึ่งพันสี่ร้อยเซรั่มสองขวด
สวัสดีค่ะพี่บุญร่มพี่จิราพรแม่จินสวัสดีค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยค่ะนะคะตอนนี้โปรหนึ่งเซรั่มหนึ่งยังไม่มีนะจ๊ะ เดี๋ยวคงจะเป็นรอบต่อไปนะคะเดือนคงเป็นเดือนต่อไปไม่ก็จะเป็นโปรเสาร์อาทิตย์ก็จะดูอีกทีหนึ่งค่ะ
อะไรแจ้งเตือนมา ดูด้วยเด้อ ดูด้วยแจ้งมา
สำหรับโปรกาแฟนะคะโปรกาแฟเดือนนี้เดือนนี้นะคะกาแฟสองกล่อง
สวัสดีคุณ
สวัสดีค่ะคุณ
ห้าร้อยหกสิบ
อิสระชนสวัสดีค่ะโปรอะไรคะ
โกโก้สองกล่องห้าร้อยแปดสิบนะคะครีมสองกระปุกหนึ่งพันสี่ร้อย
วันนี้ป้าจัดโปรประจำวันเสาร์จะเป็นโกโก้เอ่อ
เซรั่มสองขวดหนึ่งพันห้าร้อยกันแดดสองหลอดแปดร้อยสบู่สิบก้อนฟรีหนึ่งก้อนหกร้อยหกสิบค่ะทุกคนสำหรับโปรวันเสาร์นะคะโปรวันเสาร์โปรคู่กับโกโก้หนึ่งกล่องคอลลาเจนหนึ่งกล่องนะคะคู่กันเลยนะทุกคนอย่างละกล่อง
ทีพีสกินเอ้ย กาแฟทีพีหนึ่งแล้วก็คอลลาเจนพลัสบีซีหนึ่งนะคะ คือคืออะไร
หกร้อยค่ะ
ร้อยบาท
คู่โกโก้คอลลาเจนหกร้อยนะคะทุกคนใครสนใจทักที่ไลน์แอดทีมสกินได้เลยนะจ๊ะ
ได้ได้นี่หน่อยตะกร้า นี่ตะกร้าเจ้าอืม
มาโปรวันเสาร์ก็คุยกัน
สวัสดีคุณโตสวัสดีค่ะ
ป้าถ้าเกิดไม่เอาโกโก้เป็นกาแฟกับคอลลาเจนได้ไหมหก
อันนี้อะไรเนี่ยสั่ง
ยัง
อ๋อเราใช้เป็นโปร
ร้อย
ไม่มันไม่ได้กดอีก
โกโก้ค่ะ
อ๋อโอเค
ตัวหนึ่งไง
โกโก้อย่างเดียวคือตามโปรเลย
อืม
ค่ะ
เราจะเปลี่ยนสลับ
มันไม่ได้กดอีกตัว
กันกันไม่ได้
โอเค
หนึ่งนะมันก็เลยเป็นอย่างนั้น
พี่ๆนะคะ
เราใส่โกโก้คอลลาเจนได้เลย่นะคะ
ได้เป็นคู โกโก้กับคอลลาเจนนะคะหกร้อยบาทค่ะ
เพราะว่า
แนวนอนนะ
ส่งฟรีนะคะ
เมื่อวานนี้ก็ให้ลูกให้ลูก
นี่มันจะมีอันหนึ่ง
ให้โอโมเป็นมนถือก็เลยจัดโปรนี้ไปเลยนะ
เนาะอืม
โอเค
โปรคู่ไปเลย
เออก็จะเอาต้อง
กาแฟซี
บอกแม่
พี พี่ๆสั่งตามโปรโมชั่นปกติได้เลยค่ะ
คุณพันธิราจันทิรานะทักทายในเพจด้วยนะคะทุกคนวันนี้
อุ๊
เขาเคยบอกเลย
ใครอยากตกปลาไหมเนี่ย
มีเพื่อน
ย เสียงแอดมิน
มีเพื่อนแล้ว
นะคะใครไม่ทันไลฟ์นี้
พี่กาญจนาสวัสดีค่ะ
คุณสุวรรณ
นะคะก็
สวัสดีค่ะสวัสดี
ติดด่านครับนะ
สามารถดูย้อนหลัง
ค่ะ
คะ
ได้นะคะในป้าแตน Channel นะคะ
คุณคัตติยานะคะ
ป้าแตน Channel แล้วก็ในเพจคนป้าแตนได้นะคะทุกคน
สวัสดีคุณ แอลเอนะคะ
ก็ทักมาในเพจในในเอ่อในไลน์แอดทีวิสกินได้เลยนะคะทุกคนนะเบอร์โทรศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกนะคะศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าห้าสองหกหกศูนย์หกสามสองสี่สองห้าหกสี่สี่นะทุกคนนะคะ
อ๋อดูในช่องใหญ่หนึ่งสอง
อีกเบอร์หนึงอ่ะ
พี่เพื่อนบอกไว้นะ จำได้
ศูนย์หกสาม
โอ้ หลายบอกมาจำเบอร์แล้วความว่าอะไร
ดูภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะคะ
สองสี่สองห้าหกสี่
เออ
เบื้องหลังการ
สี่
เออ
เอ้ย
ขายของของทีมยูทูบเบอร์
แกบอกแกบอกไป
นะค
เรานะคะ
ที่แกบอกกี่เบอร์
ะ
เห็นครบทุกช่องนะคะ
สามเบอร์ใช่เหรอ
สี่เบอร์
ตอนนี้เราอยู่นี่หมด
ศูนย์หกสามสองสี่
เอาเบอร์ที่สี่นะไม่
เลย
สอง
ค่อย
หลัง
ห้า
พูดไง
จากจบจากการทำบุญ
หกสี่สี่
แฝงเป็น
ที่วัด
สวัสดีค่ะ
คนฝากเลยแฝง
แล้วก็จบจากการรำนะ
พี่ผัดไทยกุ้งสด
ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่
คะตอนนี้ เรามาช่วยป้าขาย
หิวกิน
สี่ห้า
ของกันนะ
ผัดไทย
แปด
คะ
เจเลยนะ
บ้าน
อ่า
คะ
ไทยบ้านขึ้นสองช่อง
ผัดไทย
มาค่ะ
เลยนะคะเอฟซี
ทักทายทุกคนช่วง
รู้จัก
เออ
บ่ายบ่ายนะ
ลีโอนะคะ
เออ
คะเริ่มมีไปแล้วจะตามหุงนะ
เออ
เออ
ตามหุงน้ำมันของเที่ยงอยู่
อ่าปุ๊มองหน้าปุ๊ก่อน
พูดหรือไอ้อ้อไปตามมา
ปุ๊ อ่าอ๋อ
คุณอาลีสวัสดี
ก็เที่ยง
เหรอ
ค่
เลย
เออเอา
ะ
คุณไม่ได้บอกว่าส่งกำลังใจให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายจ้าขอบคุณค่ะ
โปรพิเศษโกโก้หนึ่งคอลลาเจนหนึ่งหกร้อยบาทนะคะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะฝากด้วยเด้อขอบคุณแอดทานทานจ้ะ
ป้าลุงพันธุ์ไปไหนคะคุณสุวรรณลุงพันธุ์ไปเข้ากรุงเทพค่ะแกน่าจะมาวันที่สิบเจ็ดประมาณนี้บอกสิบเจ็ดก็ทำธุระของแกให้เรียบร้อยโปรโมชั่น
เออนี่ ว่า
ทุกๆวันเสาร์นะคะทุกคนใครสนใจก็ทักได้นะคะที่ไลน์แอดทีบิสกิต Official สำหรับเสาร์นี้เราจัดโปรคอลลาเจนโกโก้หกร้อยนะคะเราจัดโปรนี้นะคะทุกคนคอลลาเจนโกโก้หกร้อยเข้าจ้ากันแดดนะคะสำหรับแปดร้อยจ้าคุณตันหยงบอกว่าสั่งโปรโกโก้หนึ่งโปรถวายลงทานพระป่าน้องแสงจ้านะคะ
สาธุ
สาธุ
ติดต่อที่แอดมินได้
สาธุ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เลยค่ะนะคะ
อ่านะคะ
นะคะที่ร่วมทำบุญ
คือตอนเช้าเรา
โปรนะคะ
ครั้งนี้นะคะ
ก็จะนำ
ทำทาง
นะคะสำหรับกาแฟโกโก้นะคะในส่วนของก๋วยเตี๋ยว
คุณบุญสมขอบคุณค่ะ
นะคะ
มีไหมมีไหม
ท่านฉันเพลแล้วก็
คนเบิ่งไหมแปดคนโอ้
ขอบคุณที่ทุก
เราก็
สิบแปด
ทานก๋วยเตี๋ยว
ที
ถวายพระไป่ทานเราก็ได้ทานนะคะแล้วก็
แม่ทิน
ช่างออกไป
ส่วน
ป้าไทยบ้าน
แล้วออกไปแล้ว
สุดท้ายก็
ไก่ของ
เมื่อกี้
จะเป็นเอ่อ
เอ่อ
ค่ะ
ศูนย์
รำ
แม่แม่
หัวไก่
กี่รอบ
ชาวบ้านที่มาร่วมงาน
เหมือนของเจ้าแล้ว
คุณบุญ
ก็จะได้ทานกัน
ตาม
สาม
ด้วย
ไปนะคะน้องขอบคุณค่ะพี่บุญสมขอบคุณ
รอบนะคะวันนี้ ฮะ
ของค่อยศูนย์หัว
ค่ะ
คู่นี้หกร้อย
ต้อง
ขอบคุณ
บาท
ลาม่า
นามา
เท่านั้นนะคะทุกคน
ต้องมีลาม่า
ใครสนใจได้ที่ไลน์แอดทีมสกิน Official เลย อ่าป้าพูดถึงส้มตำเห็นไปจ้าสั่นวางจ้านะคะ นะวันนี้อากาศค่อนข้างจะ ลมพัดโชยๆนะคะทุกคน
งงยากชิ สองคน
สบายเนาะ
อ่าลมพัดโชยๆเย็น
เย็นเนาะ
สวัสดีค่ะ
สบาย
ขอแอดมิน
สวัสดีค่ะเอฟซีช่องช่องช่องย่าชิ
ทักทายวันนี้ก็ ลงไปกี่คลิป
เย็นมันง่วงนอน
คลิปที่สามก็จะไปดูบ้านประดาต่อนะลงไลน์นี้ก็จะไปดูภาพประดาว่าเรียบ
ค่ะ
โอ้โห
ร้อยหรือเปล่า
ไม่ได้กลับไป
ไม่ได้กลับไป
แต่จะขนของออกนอกห้องหมด
ห้องฮะห้องว่างหมดหรือยัง
เอากาแฟมาให้หน่อยค่ะ
สงสัยจะขนของไว้นอกห้องก่อนนะป้า
เออ เจ้าเจ้า
เดี๋ยวป้าไปตรวจแล้วก็ค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าขนเข้า
ซอง
เจ้าทำคลิปน่าสงสารบ่อยๆเขาจะไปตรวจดูห้องเจ้าตลอดเลย
มีกี่ซองจ๊ะ
เอ้
ฮะ
ย
กากาแฟหนึ่งกล่องมีกี่ซอง
ห้อง เอาห้อง
มีกี่ซองนะกาแฟหนึ่งกล่องมีกี่ซองบ้าง
ห้องตั้งกว้าง ทำของมีนิดเดียวเดี๋ยวจะโดน
ป้า
กาแฟ
ค่อย
กาแฟ
หนึ่งกล่องมีกี่
ลุยบุกห้องเลย
ป้าป้ากาแฟหนึ่งกล่องมีกี่ซองคะ
ซอง กาแฟมีสิบซอง สิบซอง
นะหนึ่งกล่องมีสิบซอง
สิบซองค่ะมีสิบซองค่ะ
มีสิบซอง
หนึ่งซองมีสิบห้ากรัม
พี่ พระเทพ
ใช่ค่ะ
หนึ่งซองมีสิบห้ากรัม
ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ฮะ
นะคะ
เออสิบห้าเนาะ
เพราะว่าโกโก้มันจะยี่สิบ
โอ้โกโก้ยี่สิบอ่ะ
อ่าโกโก้ยี่สิบ โกโก้ยี่สิบกาแฟสิบห้ากรัมอีกแล้วจ้าด่านเด้งจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณอย่าอย่าข้ามอย่าข้ามด่านนะอย่าข้ามด่าน
บอกเลยว่าใครเป็นคอกาแฟนะคะ
โอเค
ต้องลองได้ชิม
เราฝากตะวันดูแลในเพจด้วย
ทีพี อ่า ที พี Coffee สักครั้งนะคะเพราะว่ามันจะมีเอกลักษณ์เรื่องความหอม
รอคลิปจัดบ้านประดาจ้าวันนั้นใช่ค่ะนะว่าจะเอาจนหมดเรียบร้อยเหรอ
นะคะ ลองเทียบเทียบเทียบดูนะคะถ้าใครเป็นคอกาแฟเนาะ
ว่าถามว่า ผ้าผ้าพันคอเจ้าน่ะ
ลองสั่งไปทานสักกล่องหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะเผื่อติดใจค่อยสั่งเพิ่มนะคะ
พับเป็นชิ้นเล็กๆได้ไหมไม่ต้องพาดราวไม้ไผ่ได้ไหมโอ้โหพับเล็กๆก็ได้
เก็บหมดแล้วป้า
เราไม่ไปอ่ะ
ไม้ไผ่ก็ไม่มีเหลือแล้ว
เขาจะไปดูว่าต้องเก็บดีหรือเปล่าเจ้าชั้นเป็นความสะอาดหรือยัง
ขอบคุณมาก
ใส่ชั้นหรือเปล่าเขาให้ไปน่ะ
ยังไม่ได้เอาไปค่ะป้า
เจ้าจะต้องเก็บไว้ตรงไหน
ค่ะ
สิบตะกร้าเหมือนเดิม
พับพับเข้าตะกร้า
อะไรก็ต้องไปดูแล้วไม่ได้เดี๋ยวจะไปถ่ายหมอแม่อีก
พี่คำพูสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอย่านะอย่านะ เอฟ ซี ก็จะบอกน่าสงสารจังเลยเนี่ยห้องเล็กๆไปโอ้เดี๋ยวป้าให้ห้องใหญ่กว่าห้องป้าอีกยังจะของเต็มห้องแล้วจะ
ของ
โดนกันหมดเลย
ของมันเยอะนะป้า
ไม่บุกถึงห้องเลยถ้าไม่สนใจนะทุกคน <laughs> อ่าชอบจัดเมื่อเช้าเห็นไงมีนาเดียนั่งอยู่เล็กๆอยู่ที่นอนนะมันแคบจังเลยวะเนี่ยดูว่าห้องเราก็กว้างอยู่นะเราให้พอไปดูโอ้โหเลยจัดไปนะลงทุนบ้างนะเงินเดือนหมื่นสองหมื่นสามสองหมื่นสามหมื่นนะไปซื้อชั้นมาจัดให้มันระเบียบเรียบร้อยตะกร้าซื้อมามันรก
พี่พี่ดูมีกุมารทองมาสองตัวนะคะพี่
เอ๋บ่นแล้วยาวบ่นแล้วยาว
มีกุมารทองมาเหรอ
อ่าไม่ใช่แกจัด
มีกุมารทอง
อ๋อ
ไม่เป็นทุกคน
ให้สองด้วยนะ
เออแกชอบซื้อตะกร้าสิบบาทแล้วก็มาจัดนะเออแล้วยาวบ่นบ่น
กำลังเล่นกันอยู่ตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
ใจ
โอ้โ
คนพออยู่พอกินกันอยู่
สวัสดีนะคะ
ห
ก็จัดไปนะชีวิตมันเป็นระเบียบ
เอซีซีสวัสดีค่ะ
สั่งโปรคอลลาเจน
อ่า
โอ้ยเสียงกุมารทองแย่งซีนแล้วน่ะ
โกโก้ให้
ป้าเร็วป้าอย่าให้เขาแย่งอย่าให้เขา
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
แอดมินมา
แย่ง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วสวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีค่ะ
เร็วเร็วเขาจะ
เสีย
สวัสดี
แย่งแล้ว
จิ้งจกไปแถวนั้นเนี่ย
นะคะเอฟ ซีทุกท่านนะคะ
จ้า
อ๋ออ้าว
โปรนี้นะทุกคนวันเสาร์นี้วันเสาร์เราจัดโปรนะคะนี่
คุณภาษาอังกฤษร้องไห้ซะแล้วนะคะ
คอลลาเจนหนึ่งโกโก้หนึ่งหกร้อยบาท
โกโก้หนึ่งคอลลาเจนหนึ่งหกร้อยนะคะทุกคนหกร้อยนะคะใครสนใจทักที่ไลน์
สวัสดีค่ะน้องปุ๊ก
สั่งทักได้เลยนะคะที่เพจเลยนะคะ
แอดทีพี Official ได้เลยนะคะ เราก็
สั่ง
โกโก้ให้น้องเสือหนึ่งชุด
จัดส่งในวันจันทร์นะคะวันจันทร์จัดส่งวัน
ขอบคุณมากๆค่ะ
พี่ซัมซุงพีจีสวัสดีค่ะ
จันทร์ ทักเชิญจ้า
ท่านที่ท่านไหนนะคะอยากจะลองทานนะคะคอลลาเจนมิสซีพัทนะคะ
ทำยำแซ่บๆทำยำแซ่บๆเลยนะคะทุกคน
คุณตุ๊กกี้แนะนำว่านะคะสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ
อ่า
อย่างเช่นหนูหนูลองทานที่ออฟฟิศ
ติดต่อแอดมินเลย
ติดต่อแอดมินได้เลยบอกเลยนะคะ
นะคะ ช่วงพักเที่ยงเราทานข้าวเที่ยงเนาะช่วงบ่ายขึ้นมาเราดื่มเพิ่มนะคะ
ว่า ว่าบางทีภาษาอังกฤษอ่านไม่ได้อ่าภาษาว่า
พี่ๆชงคอลลาเจนมิสซีพัท
ให้เขาทักทักไป
เหมือนที่เรา
เนี่ยค่ะ
ในไลน์
รู้
ในน้ำปกตินี่แหละค่ะ
กลุ่ม
เออ
นะคะ ประมาณแก้วหนึ่งเทลงไปหนึ่งซองนะคะ
ถ้าบ้านรกนะแม่ไม่ต้องถ่ายคลิปเหมือนป้าเห็นไหมบ้านป้าบ้านรกป้าไม่ถ่ายคลิปนะเดี๋ยว
จิบไปด้วยบอกเลยว่าสดชื่
คิดสงสารป้า
เพราะว่ามันจะมีส่วน
อ่า
ผสมของ อ่าองุ่น เขียวนะคะ จะมีรสเปรี้ยวแล้วก็หอมนะคะ
อ่า แล้วป้าลงข้ามจะไม่ถ่ายแล้วป้าจะ
ทำให้
โอ้
ไม่ถ่าย
รู้สึกว่า
ป้า
สั่ง
สดชื่น
ถ่ายทุกคน
ให้ป้าไง
นะคะทำงานต่อได้เลยค่ะ
คือจะสะอาดสะอาดนะทุกคน
ป้าป้าป้าแล้วเราเราถ่ายแล้วป้าเราได้ไหมอ่ะ
พี่คัตยาสวัสดีค่ะ
สั่งโปรโกโก้และคอลลาเจนอีกหนึ่งโปรจ้าเดี๋ยวติดต่อแอดมินพร้อมโอนกันนะจ๊ะคุณตันหยงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
ขนาดผมยังรอด
พี่ที่ท่านไหนสนใจผลิตภัณฑ์
ขอบคุณมากเลย
คุณยงสวัสดีค่ะคุณสุนีสวัสดีค่ะ
นะคะแม่ทักไลน์แอดของ
ทานกันหรือยังคนฟังหิวแล้ว
โอ้
ตามที่
จ้าทานข้าวทานข้าว
ตอนนี้ก็สวัสดีนะคะเอฟ
ไว้นะคะ
ซีทุกท่าน
เดี๋ยวเสร็จนี้ก็ลงไปทานข้าวแล้วค่ะนะคะ วันก่อนบอกหมาขโมยคอลลาเจน
มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ปวดข้ออะไร หมากินคอลลาเจนเป็นเพราะใครเพราะตัวเองเก็บไม่ดี
กินด้วยไม่ใช่
อย่าไปโทษหมา
แม่มากินออกมาแล้วจ้าก็ได้โกโก้
พี่สวัสดีค่ะ
แมน
แล้วได้กิน
ขอบคุณ
บอก
ด้วย
ทุกท่านที่เข้ามา
แม่เจ้าลงคลิปกันก็เห็นหมดอะ
รับชมนะคะโปรโมชั่นดีๆของพีสกินนะ
คอลลาเจนจะให้หมาทานเลย
มาแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเลยป้า
ทักทายทักทายนะคะทุกคน
กินทั้งโกโก้กิน
ฮะ
<laughs> กินทั้งคอลลาเจนกินทั้ง
ใคร
ระวังกับเพื่อนลูกน้ำท่วม
โกโก้
มาดาเอาคอลลาเจนให้หมาดื่มโอ้โห
จ้านะคะอยู่เชียงรายนะคะ
เออ
คนละเล็กละน้อยนะคะ
หมดสองกล่องเลย
เอฟ ซี คนป้าแตนก็ร่วมด้วยช่วยกันไปนะคะ
ทั้งโกโก้พลังบวกเลย
ใครทำใครได้ค่ะทุกคน
มันฆ่าตัวเอง เออ
ครูเก๋สวัสดีค่ะทักทายคุณนกมีนานะคะโปรนี้นะคะโกโก้หนึ่งกล่องนะคะคอลลาเจนหนึ่งกล่องหกร้อยจ้ะทุกคนนะสองกล่องนี้คู่นี้หกร้อยนะคะหนึ่งคู่หกร้อยจ้ะทุกคนใครสนใจทักที่ไลน์แอด ที่ คุณกินได้เลย
เอฟทานวัน
สวัสดีค่ะ
โอ้
เจ้าก็เพิ่งไลฟ์
แม่จอย
ขึ้นไลฟ์ใช่ไหมไม่ถึงชั่วโมงใช่ ไหมเจ้า
ยังค่ะ
ก็จะรอไม่ถึงชั่วโมงค่อยลงก็แล้วกัน
โอ้โห
โอ
อีกครึ่งชั่วโมง
้ พี่ค่ะ
คือชั่วโมงเขาค่อยรายได้อยู่นะ
เออ
หกร้อย
แต่ทุกคนต้องขายได้ได้ช่องช่องละโปรหน่อยนะ
อืม โอ
อ่า
ช่องช่องละโปรมีใคร้ได้หรือเปล่าเนี่ย
ของจิโกได้
ได้แล้ว
นะปัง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 ค่ะ
สองโปรแล้วค่ะ
ไม่ต้องเยอะเลยช่องละโปร
นะคะคุณ
ของจิโกได้สองโปรแล้วป้า
คุณสมหญิงนะคะ
ได้สองโปรแล้วเหรอ
ได้ ได้แล้วได้
คุณสมหญิงนะคะคุณภาษาอังกฤษป้าดาต้องซื้อ
ได้โปรหนึ่งแล้วเอฟ ซีซื้อสบู่ให้สิบก้อนนี่
อ๋อเอาโปรโปรได้ยังโปร
จ้ะ
ต้องต้องซื้อ
โกโก้ของคอลลาเจนได้ยัง
ยังยังแต่เขา
ได้แล้วค่ะ
โก
จะเอาโปรนั้นให้
ลอง
โกโก้คอลลาเจนนะคะหนึ่งโปรในหกร้อยนะคะเนี่ยถืออยู่ถืออยู่อันนี้หนึ่งโปรหก
ซื้อ
สวัสดี
ร้อยค่ะ
เข้ามา
นะคะ
ทุกคน
พี่ยงสวัสดี
ใส่
เป็นกำลังใจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใครจะทำอะไรกันก็
ผลิตภัณฑ์ของพีสกินนะ
จ้า
ใครที่
คะ
แล้ว
เรามาละข้างตรงไหนอาจจะสวนเส
ก็
เขียน
เฮฮาก็จะ
ถ้าเกิดใครเป็นแฟน
เห็นติด
อาจจะฟาดจะเสียงกันนะคะทุก
พันธุ์แท้ของพีสกิน
นะ
คนเราขายของแบบเดือด
ว่ามี
วันพุธวัน
นะคะทุกคน
อะไรอ๋อซื้อ
เสาร์นะคะจะมีโปรโมชั่น
นะขายยา
กล่อง
พักที่ไหน
ดีๆ
เอ่อ
นะคะ
คนอย่างนี้
ดื่มคอลลา
ตั้งชม
ก็ขายได้
เจน
อะไร
นะ
ขายยา
บ้าง
โปรอย่างนี้ก็ยังขายได้
ดื่มโกโก้นะกาแฟ
ป้า
นะทุกคน
ค่ะ
บอก
ใครเขาบอกอย่างนี้แล้วใช่ไหมเขาขาย
สองกล่องหกร้อยบาท
ป้าดา
ของได้
นะคะ
จ้า
แล้วเนี่ย
เอฟ ซีนะจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์ยาวไปเลยจ้ากูกูบอก นะคะทุกคนก็
ก็มันเป็นภาพบรรยากาศที่คึกคืนมากเลยนะคะดู
ยูทูบเบอร์ก็เพิ่งเข้ามานะคะมันก็ไลฟ์ยาวๆไปเลย อืม แล้วมันจะไลฟ์สองรอบนะ
ทีมงาน
สวัสดีค่ะพี่ยงสวัสดี
เช้ารอบนึงบ่ายรอบนึง
ทีมงานของ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พอดีให้ เอฟซีมาจ้าง
โปรโมชั่น
สวัสดีนะ
รำ
นะคะ
คะ
ตัวเอง
วันนี้เรา
สวัสดีทุก
ไงก็เลย
จะผัก
ท่านเลย
รับแม่ เอฟซี
ตอนนี้เข้ามาทักทายนะคะ
เราจะแบ่งทีมกันชัดเจน
นะคะ
เสียขอบคุณนะคะ
ผู้ชายจะอยู่กับลุงช่างนะคะ อยู่ที่ห้องน้องมนโอมนะคะ
นะขออนุญาตเดี๋ยวแม่กินน้ำก่อนแป๊บนึง
ส่วนผู้หญิงเราก็จะอยู่ที่
โอนส่งโปรให้หน่อยให้หน่อยให้หน่อยนะคะ
สวนผักไร้นะคะ ขายของกันก็อย่าลืมนะคะรับของจากป้าดา ในวันหยุดแบบนี้นะคะก็จะคึกคืนกว่าปกติ
คอลลาเจนพลัสวิซี
คุณมามิสวัสดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะจาก
นะคะ อ่ะยกต่อ
ซีพี ซีพี นะคะตาม
Channel นะ
ใครสนใจนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ
ซีพี
มีที่พักแล้วจะไปนอนใกล้ๆป้า
นะโกโก้หนึ่งกล่องคอลลาเจนหนึ่งกล่อง
สวัสดีค่ะคุณ
ที่บ้านแล้วค่
หกร้อยนะจ๊ะ
นพมาศนะ
ะ
คู่นี้ที่ถืออยู่หกร้อยค่ะทุกคนนะคะ
คะ อ้าวแอดมินทานตะวันไม่มีกุญแจ
สนใจทักที่ไลน์แอดทีพีสกิน Official นะคะเบอร์โทรศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกนะคะ
อ๋อ กุญแจหล่นหายอีกแล้วเหรอคะ ใส่ไม่ได้อีกแล้วเดี๋ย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 วจะหาใส่
คุณครูบอกขั้นรายการ ด่วน ขั้นรายการด้วยด่านจ้าน่ารักสุดๆเลย
กุญแจหาย
ขอบคุณนะคะ
นะคะทุกคนนะคะมีขั้นรายการ
กุญแจแอดมินหาย
อ๋อประแจ
อ่า
เจ๊พร
ช่องป้าที่บ้านมีเอดมินเหรอ
คุณพิมพรทีดีโฟนทักทายนะจ๊ะ
เหรอ ปักหมุดไม่ได้
คู่นี้นะคะโกโก้หนึ่งกล่องคอลลาเจนหนึ่งกล่องนะคะทุกคนคู่นี้หกร้อยเท่านั้นนะคะใครสนใจทักที่ไลน์แอดทีพีสกิน Official เบอร์โทรศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก ศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าห้าสองหกหก ศูนย์หก
สองสาม